เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนันทนา นันทวโรภาส สมาชิกวุฒิสภาผู้แทนปวงชนชาวไทย ดิฉันขออภิปรายเพื่อสนับสนุนพรบชื่อเล่นๆว่าพรบไม่ตีเด็กอันนี้นะคะ ดิฉันขอนำเสนอเรื่องราวของพรบนี้จากประสบการณ์ตรงของดิฉันเองในฐานะคุณแม่ลูกสองค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้ลูกทั้งสองคนของดิฉันเติบโตจนสำเร็จการศึกษา แล้วก็เป็นสถาบันการศึกษาระดับ Ivy League ของสหรัฐอเมริกาทั้งสองคน ที่ดิฉันพูดเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะอยากจะบอกว่าที่ดิฉันเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนมาดิฉันไม่เคยตีเขาเลย และโรงเรียนที่ดิฉันส่งให้เขาไปเรียนทั้งสองคนก็ไม่เคยมีบทลงโทษในการตีนักเรียนเลย นั่นคือเหตุผลที่สำคัญว่าไม่จำเป็นต้องตีเด็กก็ดีได้ ไม่จำเป็นต้องลงโทษรุนแรง เด็กก็ประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นคำพูดที่ว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี มันพิสูจน์แล้วนะคะว่าถ้ารักวัวให้ผูกแล้วไม่ให้อาหารวัวมันก็จะหนีไป แต่ถ้ารักลูกแล้วให้ตีเนี่ย สุดท้ายลูกก็จะกลายเป็นลูกที่ไม่รักพ่อแม่ แล้วเขาก็จะร้องว่าพ่อแม่รังแกฉัน เพราะเหตุใดคะ ผลการวิจัยในประเทศที่พัฒนาแล้วทั่วโลกพบว่าความรุนแรงไม่ได้แก้ปัญหา แต่เป็นการสร้างปัญหา เรื่องการลงโทษเด็กด้วยการตีนั้นเป็นเรื่องที่ล้าสมัย เป็นเรื่องของอำนาจนิยม การสะสมความรุนแรงในจิตใจให้แก่เด็ก จนกระทั่งทำให้เด็กทรมา หรือเจ็บปวดอย่างรุนแรง การตีเป็นการใช้ความรุนแรงกับผู้ที่อ่อนแอกว่า ด้อยกว่า เป็นการกระทำของนายทาสต่อทาส หมดสมัยแล้วค่ะ การตีเด็กนั้นเป็นการใช้ความรุนแรงต่อร่างกาย แต่ส่งผลกระทบต่อจิตใจอย่างรุนแรง เป็นการสะสมความรุนแรง เป็นการเก็บกด ที่เติมเข้าไปในจิตใจ สะสมจากปริมาณจนเปลี่ยนเป็นระดับคุณภาพ นั่นคือจากความเกลียด ความกลัว กลายเป็นความต้องการที่จะเอาคืน นั่นคือการใช้ความรุนแรงกับคนอื่น หลายท่านคงสงสัยว่า แล้วถ้าไม่ตีจะลงโทษเด็กยังไง มีวิธีการมากมายค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นโรงเรียนที่ไม่ตีเด็ก เวลาเด็กทำผิด ก็จะมาตกลงกันว่าวันนี้เวลาที่เด็กทุกคนจะออกไปวิ่งเล่น 30 นาทีนี้เด็กคนนั้นต้องอยู่ในห้องกับครู เป็นเวลากี่วันตามแล้วแต่ โทษของเด็กว่ารุนแรงแค่ไหน3วัน5วัน แล้วแต่ตกลงกันเด็กก็จะนั่งอยู่อ่านหนังสือหรืออะไรก็ตามแต่ไม่ได้ไปวิ่งเล่นนั่นเป็นวิธีการลงโทษที่รุนแรงแล้ว เพราะว่าเด็กควรจะได้ไปวิ่งเล่นหรือถ้าอยู่บ้าน เราจะลงโทษลูกเรายังไงถ้าลูกเราดื้อ ขนมที่เขาชอบกิน งดไว้นะคะ3วัน5วันเกมที่เขาชอบเล่นตกลงกันเลยว่ากี่วันที่จะไม่ให้เล่นเกมนี่คือการลงโทษที่สำหรับเด็กแล้วก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่เขาจะไม่ทำผิดซ้ำอีก ซึ่ง จากผลการวิจัย เราพบว่าบรรดาผู้ที่ต้องโทษในฐานะอาชญากรล้วนมาจากครอบครัวที่ใช้ความรุนแรงทั้งสิ้นเป็นครอบครัวที่ใช้ความรุนแรงกับเด็กและใช้ความรุนแรงกันเองในครอบครัวนี่คือสาเหตุของการสร้างอาชญากรที่สุดท้ายก็กลายมาเป็นปัญหาของสังคมในอนาคต และจากผลการวิจัยอีกเช่นเดียวกันบรรดาผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จระดับโลกล้วนมาจากครอบครัวที่มีความอบอุ่นมีเหตุมีผลไม่ใช้ความรุนแรงในครอบครัว สุดท้ายเด็กเหล่านี้ก็เติบโตมาเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของโลกเพราะฉะนั้นพรบฉบับนี้จึงเป็นคำตอบของสังคมไทยในการที่จะมาร่วมกันสร้างทรัพยากรบุคคลอันทรงคุณค่าเริ่มจากการไม่ใช้ความรุนแรงในการทำร้ายเด็ก สร้างบรรยากาศให้อบอุ่นฟูมฟักเด็กๆของเราให้เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพจิตที่ดี เมื่อโตขึ้นเขาก็จะไม่คิดไปทำร้ายใครและไม่เก็บกด จนเอากำลังอำนาจของตนเองไปยึดอำนาจของใครขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านอาจารย์